ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ก็เข้าใจก็รู้อยู่ว่าเรื่องของเรามันจบไปแล้ว บ่ควรแอ่วบ่ควรทักหาย้านเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน จักเป็นหยังน้อหัวใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจคือกันว่าซั้นจักเป็นหยังจั่งมันทักมา ก็เพราะว่ามันยังคิดฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเซาฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชตบ่คือเก่าแล้ว โอ้ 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 ก็เพราะว่ามันยังคิดฮอดเจ้า รู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาฮัก เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชตอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี บ่ทันเซาฮัก อ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี รู้อยู่ว่าตอนนี้ก็มันบ่ทัน บ่คือเก่า เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทอ้ายแหน่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดีบ่ทันเศร้าฮักอ้ายขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายอ้ายได้บ่คนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่าแล้ว ฮู้อยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบ่คือเก่าแล้ว
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมในเพลงนี้นะครับก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับ เล่นเหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าแบ่งครึ่งแค่นี้นะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมอ่าก็มาดูวิธีการเล่นในแบบหนึ่งห้องกันก่อนนะครับผมจังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องจะเล่นท่องตามกันครับ ดึงตบ ดึงดึงตบ จังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องจะเล่นท่องตามกันครับ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ ท่องตามกันครับ จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่าทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงบ้างนะครับผม คอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่ซ้าย หก สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุงที่คอร์ด E minor ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย หก สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่ซ้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุงในคลิปสอนนี้ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบ สาม นิ้วนะครับ ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะดึงที่ซ้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ แต่ถ้าเพื่อนนะครับใช้ B minor แบบ สี่ นิ้วนะครับ ก็เล่นเหมือนกับที่ผมได้สอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ในแบบ สาม นิ้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนนะครับ จับ B minor แบบทาบ เราก็จะดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ แค่นี้นะครับผม อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในแบบครึ่งห้องกันนะครับผมตามกันมาข้างล่างนะครับไม่ยากนะครับผมอ่ะผมก็จะยกตัวอย่างในท่อนนี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะขอที่เป็นครึ่งห้องนะครับผมจะจุดสีแดงไว้นะครับวิธีการเล่นก็คือเพื่อนๆจะต้องจับคู่เป็นคู่ๆนะครับเพื่อนๆจะต้องจับคู่ที่ผมจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดเป็นคู่ๆนะครับอ่ะก็มาดูที่คู่ของ A minor ไป D นะครับก็มาดูที่คู่ของ A minor ไป D นะครับผม จับคอร์ด A minor ครับที่ A minor ก็จะเล่นดึงตบ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น D ครับเล่น ดึงดึงตบ อ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับ A minor ครับเล่น ดึงตบ ดึงดึงตบ อ่าอีกรอบนะครับจับ A minor ครับ เล่นดึงตบ ดึงดึงตบอ่ะแล้วก็ยกตัวอย่างที่อีกคู่หนึ่งนะครับก็คือคู่ของ C ไป D นะครับ คู่ของ C ไป D ที่ C ก็จะเล่น ดึงตบอ่าเปลี่ยนเป็น D ครับเล่นดึงดึงตบ อ่าเล่นต่อเนื่องกันก็จะเล่นจับ C ครับดึงตบ ดึงดึงตบอ่ะอีกรอบนะครับจับ C ครับเล่น ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า แค่นี้นะครับผม ก็เพื่อนนะครับทำความเข้าใจสองคู่นี้ได้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม เพราะว่าตอนต้นเพลงเนี่ยจะเป็นครึ่งห้องอ่ะ เกือบทั้งท่อนเลยนะครับผม
One, two, three, four.
ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ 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 ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง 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 ตบ ดึง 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 ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ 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 ดึง ตบ ดึง ตบ ดึง ดึง ตบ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  ดึง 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 ตบ ดึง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 ตบ ดึง ตบ ดึง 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 ดึง ตบ ลง ขอโทษด้วยนะครับ เสียงไม่ค่อยมีไม่ค่อยสบายครับ
กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม